สุภาษิตจีนรวมเล่ม ต้นไม้ที่ตรงที่สุดมักจะถูกตัดทิ้งก่อนบ่อน้ำที่มีน้ำหวานที่สุดมักจะถูกสูบออกก่อน ตู้เข่อเหรินช่วงชุนชิว รัฐที่ยิ่งใหญ่จะหลีกหนีจากความพินาศเช่นเดียวกับต้นไม้ยักษ์ย้ายที่เลือกที่จะรับขวานมาทำร้ายความอ่อนแอนำมาซึ่งชีวิตความแข็งแกร่งนำมาซึ่งความตาย เหล่าจือช่วงชุนชิว ในช่วงเวลาที่ดีผู้มีปัญญาจะทำงานเพื่อรัฐในช่วงเวลาที่ไม่ดีเขาจะดูแลตัวเอง เจียหยูช่วงชุนชิว การสร้างบ้านริมถนนต้องใช้เวลามากกว่า สาม ปี จางตี้เตือนว่าสถานที่ท่องเที่ยวสาธารณะจะดึงดูดความสนใจของสาธารณชนราชวงศ์หางหลักธรรม เก็บแผนของคุณเป็นความลับแล้ว จึงปล่อยให้แผนนั้นเปิดเผยต่อโลกที่ไม่มีใครสงสัย ทองคำแท้ไม่กลัวการทดสอบด้วยไฟ สุภาษิตจีนดั้งเดิม สงครามก็เหมือนไฟหากคุณไม่วางอาวุธของคุณไว้อาวุธของคุณก็จะเผาผลาญคุณในที่สุด หลี่ชวนราชวงศ์ถัง ชัยชนะไม่ได้มาจากการชนะการต่อสู้ร้อยครั้งการปราบศัตรู โดยไม่ต้องสู้รบเลยนั้นถือเป็นชัยชนะซุนจือยุคชุนชิว ผู้ที่รู้ว่าเมื่อใดควรสู้ และเมื่อใดไม่ควรสู้คือผู้ที่ได้รับชัยชนะซุนจือยุคชุนชิว ศิลปะแห่งสงครามอยู่ที่การขัดขวางแผนการของศัตรูการทำลายพันธมิตร และหลังจากนั้นเท่านั้นจึงโจมตีกองทัพของศัตรูซุนจือยุคชุนชิว การฟันดาบไม่สามารถตัดหมอกจากท้องฟ้าได้หลี่เหอราชวงศ์ถัง เมื่องานของผู้นำที่สมบูรณ์แบบเสร็จสิ้นลงประชาชนจะคิดว่าพวกเขาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เหล่าจือยุคชุนชิว รากฐานของโลกอยู่ที่ชาติรากฐานของชาติอยู่ที่ครอบครัว และรากฐานของครอบครัวอยู่ที่ปัจเจกบุคคล เม่งจือยุครณรัฐ กษัตริย์และขุนนางแม่ทัพและรัฐมนตรีคนเหล่านี้เกิดมาไม่ใช่เกิดมาเฉินเซ่อ ราชวงศ์ฉิน ความอดทนเป็นต้นไม้ที่มีรากขมขื่นที่ให้ผลหวาน สุภาษิตจีนดั้งเดิม ผู้ที่โจมตีก่อนยอมรับว่าความคิดของเขาล้มเหลว สุภาษิตจีนดั้งเดิม เพื่อชนะการต่อสู้ให้เก็บความประหลาดใจไว้ สุภาษิตจีนดั้งเดิม ไก่ตัวใหญ่ไม่กินข้าวเล็ก สุภาษิตจีนดั้งเดิม ต่อแถวยาวเพื่อจับปลาตัวใหญ่ สุภาษิตจีนดั้งเดิม ระวังมีดสั้นที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม สุภาษิตจีนดั้งเดิม ชื่อเสียงก็เหมือนเค้กที่วาดลงบนพื้นถ้าคุณหิว มันก็ไม่ช่วยอะไรมากนัก จักรพรรดิหมิงอธิบายว่าเขาประทับใจในความสามารถของลู่หยูไม่ใช่ประวัติย่อของเขายุคสามก๊ก ตั้งแต่สมัยโบราณมนุษย์ได้คร่ำครวญถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่นำมาใช้ในสิ่งเล็กน้อย ลู่โหยวราชวงศ์ซ่งใต้ แม้ว่านกชนิดนี้จะยังไม่บิน แต่เมื่อมันบินมันจะบินข้ามสวรรค์แม้ว่า มันจะยังไม่ร้องเพลง แต่เมื่อมันบินมันจะเขย่าทูตสวรรค์ กษัตริย์เว่ยหวางอธิบายว่า เขากำลังรอเวลาอยู่ยุครณรัฐ คนฉลาดที่แท้จริงจะไม่แสดงภูมิปัญญาของเขานี่คือเคล็ดลับในการเป็นที่ชื่นชอบ หยางจูราชวงศ์โจว จงระงับความปรารถนาในชื่อเสียงแล้วคุณจะไม่มีวันผิดหวัง จักรพรรดิอยู่ราชวงศ์เซี่ย ผู้ที่แสวงหาชื่อเสียงจะพบได้ด้วยวิธีพิเศษเท่านั้นหากคุณทำ แต่สิ่งธรรมดาธรรมดาคุณจะไม่มีชื่อเสียงแม้แต่ในครอบครัวของคุณเอง แต่ในความคิดของฉันนั่นคือสิ่งที่ดีกว่า สร้างชิวจือ ราชวงศ์โจว ระวังคำพูดและการกระทำของคุณ เพราะคำพูดของคุณจะถูกพูดออกมา และการกระทำของคุณจะถูกเลียนแบบสุภาษิตจีนดั้งเดิม สุภาพบุรุษจะช่วยเหลือชายที่ติดอยู่ในบ่อน้ำ แต่เขาจะไม่กระโดดลงไปเองเขาไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่โง่เช่นกัน ขงจื้อช่วงชุนชิว คำพูดของสุภาพบุรุษยิ่งใหญ่กว่าการกระทำของเขาถือเป็นเรื่องน่าละอาย ขงจื้อช่วงชุนชิว ระวังอย่าให้ดวงตาของคุณใหญ่กว่าพุง สุภาษิตจีนดั้งเดิม คนยิ่งใหญ่จะโหดร้ายกับตัวเองคนตัวเล็กจะโหดร้ายกับคนอื่น ขงจื้อสมัยชุนชิว คนฉลาดไม่เคยไว้ใจรูปลักษณ์ภายนอก ขงจื้อสมัยชุนชิว เสือไม่ยอมรับคำดูถูกจากแกะ สุภาษิตจีนดั้งเดิม ผู้นำต้องอยู่แนวหน้าในการต่อสู้ของกองทัพเขาจะไม่นั่งในร่มในฤดูร้อน และไม่สวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นในฤดูหนาว จางอยู่ราชวงศ์ซ่ง ไม้ไผ่จะโค้งตามลม กล่าวคือมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่หัก สุภาษิตจีนดั้งเดิม นักธนูมีความคล้ายคลึงกับสุภาพบุรุษ เมื่อเขาพลาดเป้าเขาจะหันหลังกลับ และหาเหตุผลสำหรับความล้มเหลวในตัวเอง ขงจื้ออ้างถึงสมัยชุนชิว คนรวยเริ่มต้นจากการออมร่วมกัน สุภาษิตจีนดั้งเดิม ทำตัวเหมือนคนกระหายน้ำที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำเขาดื่มอย่างมีความสุขเพียงพอ แต่ไม่โลภมากกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว สุภาพบุรุษฝึกฝนจิตใจเช่นนี้ เพราะเขามองว่ายศศักดิ์และตำแหน่งเป็นเนื้องอก และมองว่าความมั่งคั่งทางวัตถุเป็นดิน และฝุ่นความมั่งคั่งและเกียรติยศมีประโยชน์อะไรสำหรับเขา สี่คังราชวงศ์ฮั่น แม้แต่พืชที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่เจริญเติบโตหากปล่อยทิ้งไว้ในที่หนาวเย็น เป็นเวลาสิบวันจากสิบเอ็ดวัน เม่งจื้อ ยุครณรัฐ เหรียญหนึ่งเหรียญต่อวันสามารถผลิตเหรียญได้ หนึ่งพัน เหรียญในเวลา หนึ่งพัน วัน เมื่อเวลาผ่านไปเชือกหนึ่งเส้น